สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีไม้ใบสวยมากเลยค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์ ในแต่ละสายพันธุ์ก็มีเอกลักษณ์ของความงามที่แตกต่างกัน บีโกเนียค่ะ ต้นนี้เป็นบีโกเนียก้นหอยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นรูปก้นหอยเลยค่ะ เป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีค่ะ มีเหง้าอยู่ใต้ดินนะคะ ทรงพุ่มลำต้นค่ะ เนี่ยค่ะลำต้น แล้วก็ใบเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะอวบน้ำค่ะ อวบน้ำ ความงามของใบก็คือต้นนี้นะคะ ความงามก็คือใบเหมือนก้นหอยเลยค่ะ ลวดลายบนใบก็สวยงามค่ะ นะคะ มีลายบนใบด้วยนะคะ ออกสีน้ำตาลทองทอง แล้วก็เป็นเขียวๆสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้ค่ะ ข้างล่างเนี่ยค่ะ ใบล่างเนี่ยเดี๋ยวคุณยายจะตัดทิ้งค่ะ เพื่อให้กกหรือว่าต้นของเขาเนี่ยโปร่ง เพราะว่าถ้าไม่โปร่งแน่นเกินไปก็จะเกิดเชื้อรานะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะตัดข้างล่างเนี่ยค่ะ แต่ใบที่ตัดแล้วก็ไม่ทิ้งนะคะ เราจะนำมาขยายพันธุ์ด้วยการปักชำใบค่ะ สิ่งที่ใช้นี่ค่ะ คุณยายจะปักชำด้วยการควบแน่นนะคะ คุณยายก็จะใช้กล่องค่ะ กล่องพลาสติกที่มีฝานะคะ หรือจะเป็นแก้วกาแฟที่มีฝาก็ได้ แล้วก็เอาสกอตเทปแปะที่ที่รูนะคะ ให้มันมิดซะ ถ้าเป็นแก้วกาแฟนะคะ ส่วนวัสดุปักชำนี่ค่ะ คุณยายใช้พีชมอสกับขุยมะพร้าวนะคะ ใช้สองอย่างค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็เริ่มกันเลยค่ะ เรามาดูวัสดุก่อนนะคะ วัสดุปลูกของเรา วัสดุปักชำของเรานะคะ ว่าความชื้นเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> การทดสอบความชื้นนะคะ เราก็กำดูค่ะ กำ ถ้าเราแบแล้วล้วนหลุดออกมาอย่างนี้เลย แสดงว่ายังไม่ค่อยชื้นค่ะ เราก็เติมน้ำค่ะ ใส่น้ำไปเล็กน้อย อย่าใส่เยอะค่ะ ถ้าใส่เยอะจะแฉะเกินไปนะคะ ก็ใส่ไปเล็กน้อย ลองดูก่อนค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ขยำค่ะ ขยำให้น้ำนะคะ อ่า ทั่วถึงค่ะ ทั่วถึง ทั่วถึงวัสดุของเรา เมื่อกี้เรากำแล้วก็ค่อนข้างร่วนใช่ไหมคะ ค่อนข้างร่วน แบมือแล้วกระจายออกนะคะ แสดงความชื้นยังไม่ได้ ความชื้นน้อยเกินไปค่ะ อันนี้เราใส่น้ำไปแล้วใช่ไหมคะ เราลองกำใหม่ค่ะ ถ้าเรากำแล้วแบแบบนี้ ไม่มีน้ำไหลออกมานะคะ แต่เป็นก้อนนะคะ แสดงว่าความชื้นใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวคุณยายใส่อีกนิดเดียวค่ะ นิดเดียว ขอนิดเดียวเองค่ะ หยอดนิดนึง นะคะไว้นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวพอเราปิดกล่องแล้วใช่ไหมคะ เราจะไม่เปิดอีกเลยค่ะ เป็นเดือนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องน้ำเอ่อวัสดุก็ต้องมีความชื้นที่เพียงพอนะคะ ความชื้น แต่ถ้าแฉะเกินไปก็จะเน่าค่ะ ให้ความชื้นเพียงพอนะคะ เดี๋ยวลองกำอีกดูอีกสักรอบหนึ่ง นี่ค่ะ ไม่ไม่ร่วนหลุดออกมาอย่างเหมือนที่แรกใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่มีน้ำไหลซึมออกมา ถ้าเราบีบแล้วมีน้ำไหลซึมออกมานี่คือแฉะเกินไปนะคะ เราก็ใส่ค่ะ ใส่วัสดุปลูกลงไป ในกล่องนะคะ ในกล่อง เราก็เกลี่ยให้เสมอค่ะ เกลี่ยให้เสมอ กดนิดนึงค่ะ กดนิดนึง ความสูงนะคะก็สักประมาณสองนิ้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัด กิ่งให้ได้สักประมาณ สองนิ้ว สองนิ้วครึ่งนะคะ ก็จะได้พอดีค่ะ กับความสูงของวัสดุปลูก วัสดุปักชำโทษทีค่ะ เราปักชำค่ะ วัสดุปักชำของเรา อันนี้เรียกว่าปักชำแบบควบแน่นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ นะคะ เสร็จแล้ว คุณยายก็จะตัดกิ่งล่างๆค่ะ เพื่อให้ ให้โคนเนี่ยค่ะ หรือให้ กกเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โปร่งนะคะ คุณยายก็จะตัดใบล่างๆ ใบล่างๆนี่ค่ะ ใบเริ่มแก่ไม่สวยแล้วค่ะ ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดใบล่างๆออก นะคะ อันนี้ น้องเขียว ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ตัดไปล่างๆค่ะ นี่ค่ะ ให้ให้โคนโปร่งนะคะ โอเค อันนี้เป็นใบที่ออกใหม่ค่ะ ใบที่ออกใหม่นะคะ แล้วก็ทิ้งนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ น้องกำลังแทงใบใหม่ เห็นไหมคะ อ่า โคนก็จะโปร่งแล้วค่ะ ทีนี้ ใบที่เราตัดแล้วใช่ไหมคะ ฉีกขาดไม่เป็นไรค่ะ ใช้ได้นะคะ เราก็ตัดให้เหลือประมาณสักสองนิ้ว สองนิ้วครึ่งนะคะ เราก็ตัดใบเลยค่ะ ให้ใบมีขนาดเล็กลงจะได้สะดวกนะคะ ในการที่เราปักชำ เพราะเดี๋ยวเราต้องปิดกล่องนะคะ จะได้ไม่ขึ้นมาค้ำข้างบนนะคะ ตัดให้เล็กลง สวยมากเลยนะคะ เป็นรูปก้นหอยนะคะ นี่ค่ะ ก้นหอย พอเราตัดเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ ทำรูค่ะ ทำรูนำไปก่อนค่ะ ทำรูนำลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ ปักน้องลงไปค่ะ สูงประมาณสักสองเซนนะคะ แล้วเราก็กดค่ะ กดวัสดุปักชำให้แนบค่ะ ให้แนบนะคะ ถ้าวัสดุปักชำไม่พอเดี๋ยวเราเพิ่มได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กดให้แนบค่ะ ยังไม่มีรากไม่เป็นไรนะคะ กดแรงได้ค่ะ อ่า อันต่อไปค่ะ อันนี้ ใบ ช่วงนี้ถูกแดดแรงค่ะ เป็นเริ่มหน้าหนาวและแดดแรง อันนี้ถูกใบถูกแดดแรงไปนิดนึง ใบก็เลยเนี่ยค่ะไหม้ค่ะ เราก็ตัดออกค่ะ ตัดใบออกเลยค่ะ ให้เหลือใบกระทัดรัดค่ะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปในกล่องนะคะ ก็จะได้ไม่เกะกะนะคะ ปักได้หลายใบ แล้วก็ตัดใบสักประมาณเหลือสักประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ ทำรูค่ะ เจาะรูนำลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็ปักกิ่งลงไปจะได้ไม่ช้ำค่ะ ปักนำไปก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาวัสดุปักชำกด ให้กระชับค่ะ ให้กระชับกับ โคนกิ่งค่ะ โคนกิ่ง นี่ค่ะ มีอยู่สอง อ่า อีกสามใบนะคะ อันนี้ก็แก่มากแล้วค่ะ ก้นหอยหายไปแล้วค่ะ อันนี้ใบนี้นานมากแล้วค่ะ ก้นหอยหายไปเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็ เนี่ยนะคะนี่ เหลืออีกสามใบค่ะ ทำหลุมแล้วก็ปักลงไป แค่ปักก็สวยงามแล้วนะคะ เนี่ย สวยแล้วค่ะ เราก็วัสดุปลูกค่ะ วัสดุปักชำโทษทีค่ะ เรียกวัสดุปลูกตลอด วัสดุปักชำนะคะ กดให้กระชับค่ะ กระชับกับโคนต้น เราเหลืออีกสามค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็ ใบไหม้เช่นเดียวกันค่ะ แดดแรงค่ะ เดิมก็แดดกำลังดีเลยค่ะ อยู่ที่เนี่ยค่ะ ที่คุณยายตั้งไว้ แต่ตอนนี้ พระอาทิตย์เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนทิศแล้วค่ะ หน้าหนาว บางส่วนน้องก็เลยถูกแดดแรงไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุณยายต้องหาที่ ที่ใหม่แล้วค่ะ ที่ตั้งต้นไม้นี่ไม่ใช่ว่าตั้งแล้วตั้งอยู่กับที่เป็นตลอดทั้งปีเลยนะคะ เราต้องคอยปรับค่ะ เพราะว่าแดดเนี่ย แสงแดดแต่ละหน้าเนี่ย ก็จะส่ง ส่องมากระทบต้นไม้ไม่เหมือนกันนะคะ ในแต่แต่ละช่วงฤดูค่ะ เราต้องคอยปรับค่ะ <coughs> ในแต่ละฤดูนะคะ ให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเรา อ่า เหลืออีกสองค่ะ ก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งใบก็คือหนึ่งต้นเลยนะคะ เป็นการขยายพันธุ์ที่ ได้จำนวนค่ะ ได้จำนวน ทำจำนวนนะคะ อย่าลืมนะคะ เราจะต้องให้วัสดุปักชำเนี่ยค่ะ กระชับค่ะ กระชับกับโคนค่ะ เขาถึงจะออกรากค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ใบนี้ก็เก่ามากเลยค่ะ ก้นหอยหายไปแล้วค่ะ ตัดเลยค่ะ ตรงนี้กิ่งตัดอีกสักนิดนึงนะคะ อ่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ที่ว่าง พอดีเลยค่ะ ปักลงไปค่ะ ให้วัสดุปลูก วัสดุปักชำค่ะ กระทะ กระชับกับ กิ่งนะคะ กับก้านนะคะ อ่า ทีนี้ แล้วเราปิดฝาค่ะ ไม่ต้องเปิดฝาเลยนะคะ ถ้าสักประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ถ้าน้องเขาไม่งอกเขาก็จะเหี่ยวค่ะ เขาก็จะเหี่ยวแล้วก็เน่าแล้วก็เปิดแล้วก็ดึงทิ้งไปเลยนะคะ แต่ถ้าเขาเป็นจะเป็นใช่ไหมคะ ก็ประมาณสองเดือนค่ะ เขาก็จะงอก งอกตรงนี้ค่ะ สะดือ เนี่ยค่ะ เรียกว่าสะดือ จะงอกเป็นต้นอ่อนขึ้นมาที่สะดือนะคะ เดี๋ยวคุณยายปิดฝาก่อนค่ะ รักษาความชื้นค่ะ ไม่ต้องเปิดมารดน้ำแล้วนะคะ หนึ่งเดือนเลยค่ะ หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนค่ะ เขาก็จะงอกค่ะ งอกต้นใหม่ออกมาตรง ตรงสะดือที่คุณยายชี้ให้ดู เนี่ยค่ะ ตรงสะดือนะคะ เขาจะงอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมา เราก็เอาไปวางค่ะ วางไว้ที่ร่มรำไรนะคะ รอจนกระทั่งต้นใหม่เนี่ย งอกขึ้นมามีใบสักสองสามใบก็นำไปลงปลูกได้แล้วค่ะ นะคะ การปักชำเนี่ยที่คุณยายบอก หนึ่งใบก็จะได้หนึ่งต้นนะคะ เป็นการขยายพันธุ์ที่ได้ปริมาณมากเลยค่ะ เราก็จะมีไม้ใบสวยๆมาประดับสวนกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ